มาครับทุกคนวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่แปลงยูคาเหมือนเดิมนะเป็นงานยกล่อง ปลูกมันสำปะหลังนะในแปลงยูคากับฟอร์ดหกหกศูนย์ศูนย์นะกับเซียนตุ้ม วันนี้รับหน้าที่ แทนอาจารย์หลงนะ มายกล่อง แปลงนี้เป็นแปลงเดียวกันนะครับที่อาจารย์หลงได้รับงานไว้ มีสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันผานนี่บินไปแล้วนะเพราะว่าเจอตอยูคา ตอใหญ่นะ จะได้ผานนะ จะคุ้มหรือเปล่างานนี้วันนี้อาจารย์หลงไม่ว่างนะไปขุดมันสำปะหลังนะให้กับไร่โชคเย็นจิตนะเซียนตุ้มก็มารับงานต่อนะกับ รถกู้ใจนะฟอร์ดหกศูนย์ศูนย์นะ นี่แหละครับ เซียนตุ้มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะอาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะสืบทอดมาจากพ่อนะ ไม่ธรรมดานะสโลแกนนี้ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นนะ โอ้ ผานบินไปแล้วนะรอบหนึ่งโดนตอยูคาเข้าไปงานแบบนี้นี่คนใจร้อนนี่ทำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าต้องค่อยๆยกไปนะ ตอยูคาเยอะนะครับ ตอนี่ก็ตอสามอายุเก้าปีไม่ธรรมดาเลยนะ เจอล้อเจอผานเข้าไปนี่เสียดาย เราอยู่กับ ฟอร์ด หกหกศูนย์ศูนย์นะกับ เซียนตุ้ม โอ้ ขึ้นล่องได้นะแต่ต้องระมัดระวังต่อนะครับ อาจารย์หลงส่งมอบงานมาให้นะไปบอกว่าโอ้งานสบาย ยกง่ายนะพอมันถึงหน้างานจริงนี่ ไม่เหมือนที่พูดเลยนะ อืม ถ้าดูนี่ เหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายเลยนะการยกล่อง ใน ตอยูคาแบบนี้ เราก็พามาดูบรรยากาศนะเพราะว่าน้อยมากนะ คนที่จะปลูกมันสำปะหลังในร่องยูคา ที่ตอใหญ่แบบนี้นะแล้วก็อายุ เยอะแบบนี้นะส่วนมากก็จะปลูกกัน ในแบบที่ว่าปลูกยูคาใหม่ๆนะแล้วก็ปลูกมันในร่องแต่นี่ยูคาอายุ เก้าปีแล้วนะ ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกัน ที่ปลูกมันแบบนี้นะ แต่เจ้าของแปลงเขาต้องการ ทางเราก็จัดให้นะฮะไม่ขัดศรัทธา ได้อยู่แล้ว นี่นะ เบียร์ตอ ก็มี ผานโดนตอใหญ่ๆก็มีนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะเซียนตุ้มฟอร์ดหกหกศูนย์ศูนย์ พามายกล่องปลูกมันสำปะหลังนะในร่องยูคา แบบนี้นะซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ